ประเด็นหัวเสาทีมชาติไทยในปีนี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ถกเถียงโต้แย้งกันมากเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาทำการพูดคุยวิเคราะห์กันสักหน่อยค่ะ ว่าผู้เล่นที่เรามีอยู่ตอนนี้โดนเรียกเข้าแคมป์ทีมชาติไปแล้ว 28 คน ใครเนาะจะเป็นคนที่โค้ชเลือกใช้ในการแข่งขันระดับนานาชาติปีนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง Lex VolleyBoss แม้ยังไม่ถนัดปากกับชื่อช่องตัวเองเลยค่ะ หลายคนสอบถามกันมาเยอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok ทาง Facebook หรือว่าแม้กระทั่งคอมเมนต์ใน YouTube ค่ะ คือช่องเก่าๆตอนนี้ดับสนิทไปหมดแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นช่องนี้ต่อไปจะเป็นช่องที่คอยอัปเดตเกี่ยวกับข่าวสารแล้วก็วิเคราะห์นั่นวิเคราะห์นี่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีอีกช่องนึงนะคะ ที่จะทำไฮไลท์โดยเฉพาะค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้เริ่มนับหนึ่งอย่างเป็นทางการนะคะ ก็ตอนนี้ปั้นช่องนี้อยู่ค่ะ ให้ช่องนี้เติบโตไปก่อน มาเข้าเรื่องวันนี้กันค่ะ วันนี้จะมาคุยเรื่องประเด็นหัวเสาทีมชาติไทย คือเมื่อเช้าค่ะ ไปอ่านในพันทิปมาแล้วก็รู้สึกขัดอกขัดใจยิ่งนักค่ะ แม้ตั้งกระทู้แซะน้องเพียวไม่เลิกค่ะ บอกว่าแค่มีชื่อติดทีมชาติก็ไม่แฟร์ ถ้าโค้ชออสเลือกเป็น line up ยิ่งไม่แฟร์ใหญ่เลย และตอนนี้แนวคิดนี้มันก็เริ่มผลิดอกออกผลยิ่งนักค่ะ ในการแข่งขันในวันเสาร์ NEC แพ้ฮิซามิสึสปริงไป 3-1 เซต และฟอร์มการเล่นของซาซากิที่ลงมาเล่นแทนน้องเพียวมาหลายแมตช์แล้ว ก็ไม่ได้ทำผลงานดีเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการรับบอลแรก ไม่ว่าจะเป็นแต้มที่ทำได้ รวมถึงการบล็อก คือเปอร์เซ็นต์การบุกอยู่ที่ 18% น่ะทำแต้มไปได้ 4-5 แต้มเท่านั้นเอง ลงเต็มๆ 4 เซตนะคะ และถ้าเป็นน้องเพียวทำผลงานได้แค่นี้ คิดหรอคะว่าวันอาทิตย์น้องเพียวจะได้ลงน่ะ แต่นี่โค้ช NEC ก็ยังเข็นซาซากิลง แต่ว่าคนที่ดูวอลเลย์บอลชาวไทยค่ะ บอกว่าน้องเพียวฟอร์มตกก็เลยไม่ได้ถูกเลือกใช้งาน พอเห็นมีชื่อน้องเพียวติดทีมชาติก็ร้อนรนทนไม่ไหวกันค่ะ ต้องออกมาแซะต้องออกมาบอกส่งเสียงไปถึงโค้ชบอกว่าอย่าให้โค้ชเลือกน้องเพียวลงเป็น line up 6 คนแรกเลยนะ เพราะว่าผลงานไม่ดีมันไม่แฟร์กับคนนั้นมันไม่แฟร์กับคนนี้ แต่สำหรับเราเรารู้สึกว่าน้องเพียวอัจฉราพรคงยศยังคงเป็นผู้เล่นที่มีประสิทธิภาพพร้อมที่จะใช้งานในการเล่นให้กับทีมชาติไทยในระดับนานาชาติอยู่ค่ะ คนที่ 2 น้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรี คนนี้ไม่ต้องพูดเยอะค่ะ เพราะว่าการันตีคุณภาพด้วยผลงานให้เราได้เห็นกันแล้วนะคะ ว่านาทีนี้น้องบุมบิมถือว่าเป็นหัวเสาไทยแลนด์ที่เก่งมากๆค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ถือว่าเป็นกำลังหลักของวิกตอรินาฮิเมจิที่จะเข้าไปเล่นในรอบ 8 ทีมสุดท้าย ตอนนี้ทางสโมสรก็เริ่ม save น้องบุมบิมนะคะ ไม่ค่อยให้ลงมาเล่น เพราะว่าต้องการ save นักกีฬาไว้เล่นในรอบถัดไปนั่นเองค่ะคนที่ 3 ค่ะ น้องยูฟ่าดลพรสินโพ น้องยูฟ่าก็ยังถือว่าเป็นนักกีฬาดาวรุ่งนะคะ อายุยังน้อยมากๆ แต่ว่ามีโอกาสได้เล่นในรายการ VNL เมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ปีนี้ค่ะ มีโอกาสได้ไปเล่นในลีกญี่ปุ่น แล้วก็ถือว่าเป็นกำลังหลักให้กับทีม ทำให้ทีมพบกับชัยชนะมาแล้วหลายแมตช์ ซึ่งก่อนหน้านี้อรันมาเร่ปีที่แล้วไม่ชนะใครเลยค่ะและน้องยูฟ่าก็ยังเป็นผู้เล่นที่ทำ top score แทบจะทุกแมตช์ค่ะ แต่ว่าประสบการณ์ในเวทีนานาชาติถือว่ามีน้อยนะคะ คือปีที่แล้วได้ไปเล่น VNL ก็จริง แต่ว่าโอกาสที่ได้รับลงสนามค่อนข้างน้อยมากๆ เพราะฉะนั้นในปีนี้น้องยูฟ่าก็ต้องดูแล้วค่ะว่าจะมีโอกาสได้ลงเป็น line up หรือเปล่า แต่ก็ค่อนข้างมั่นใจว่าน้องยูฟ่าน่าจะเป็นคนที่มีรายชื่อติดไปแทบทุกสนามแล้วค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่สามารถเล่นได้หลายตำแหน่ง คนที่ 4 น้องใบเตยณัฐิมากุบแก้ว น้องใบเตยถือว่าเป็นคนที่ได้เปรียบมากกว่าน้องยูฟ่าในเรื่องของความสูงนะคะ เพราะว่าน้องยูฟ่าสูง 175 เซนติเมตร น้องใบเตยสูง 180 เซนติเมตรค่ะ เป็นนักกีฬาที่หน่วยก้านดีนะคะ แขนยาวขายาว แต่ว่าประสบการณ์ในการเล่นกับนานาชาติก็ยังน้อยนะคะ แต่ว่าผลงานในไทยแลนด์ลีกปีนี้ทำได้ดีเลยทีเดียวค่ะ คนที่ 5 ค่ะ น้องดาวกติกาแก้วพิน ปีที่แล้วก็มีชื่อเข้าแคมป์ทีมชาติชุดใหญ่นะคะ แต่ว่าก็แวบไปเล่นลีกเวียดนาม หลังจากนั้นก็กลับเข้ามาสู่แคมป์ทีมชาติ แล้วก็เดินทางไปแข่งในรายการ VNL 2024 ก็มีโอกาสได้ลงสนามบ้างนะคะ แต่ว่าไม่เยอะ ถือว่าเป็นนักกีฬาที่มีความเสียเปรียบในเรื่องของความสูงเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าความสามารถนี้ล้นเหลือเป็นคนที่กระตือรือร้นมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเองไม่หยุดส่วนอีก2คนที่จะพูดถึงนี้ก็คือนักกีฬาที่เคยเล่นให้กับทีมชาติในตำแหน่งบีหลังค่ะ แต่ว่าในการไปเล่นลีกอาชีพตอนนี้ผันตัวไปเล่นในตำแหน่งหัวเสา ก็คือต้นสังกัดเขาบอกว่าให้เล่นหัวเสา เราก็ต้องเล่นหัวเสา เพราะฉะนั้นคนที่ 6 ก็คือน้องโมเมธนชาสุขสดค่ะ ผลงานของน้องโมเมในการเล่นลีกอาชีพปีนี้ค่อนข้างดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลีกโรมาเนียหรือว่าโคโวลีก คือในปีก่อนๆเราจะเห็นว่าเกมรับของน้องโมเมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าหลังจากได้เล่นหัวเสาเกมรับดีขึ้นมากค่ะ และในเกมบุกก็พัฒนาขึ้นเยอะค่ะ มีเทคนิคแพรวๆขึ้น ซึ่งเรื่องนี้มันก็อยู่ที่โค้ชแล้วค่ะว่าจะตัดสินใจให้น้องโมเม ลงในตำแหน่งหัวเสาหรือว่าบีหลัง น้องโมเมอายุยังน้อยนะคะ แค่ 24 ปีเท่านั้นเอง มีส่วนสูงอยู่ที่ 180 เซนติเมตร ก็ถือว่าเป็นนักกีฬาที่แข็งแรงบึกบึนหน่วยก้านดี ไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันค่ะ คนที่ 7 ก็คือน้องบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์ ซึ่งก่อนหน้านี้ฉายาก็คือราชินีบีหลังใช่ไหมคะ แต่ว่าหลังจากไปเล่นที่ลีกเยอรมันค่ะวอลเลย์บอลบุนเดสลิก้า สังกัดสโมสร SSC พลัมเบิร์กชเวริน ก็ไปเล่นในตำแหน่งหัวเสานะคะ แรกๆก็ยังดูขัดๆค่ะ ตอนหลังนี่มาดีเลยค่ะ ฟอร์มเปรี้ยงปร้างนะคะคว้า MVP ไปแล้วถึง 3 ครั้ง บางคนก็คิดว่าอยากให้น้องบีมเปลี่ยนมาเล่นในตำแหน่งหัวเสา แต่ว่าความรู้สึกส่วนตัวของเราเราก็รู้สึกว่าน้องบีมเหมาะกับการเล่นบีหลังมากกว่า เพราะว่าหลายๆรายชื่อที่กล่าวมาก็เล่นหัวเสาดีอยู่แล้วอะแล้วจะให้ใครเล่นบีหลังล่ะ มันก็ต้องเป็นน้องโมเมกับน้องบีมใช่ไหม คนก็ว่าอีกแล้วค่ะว่าแหม line up เดิมๆ เรื่องนี้มันขึ้นอยู่กับโค้ชค่ะ ก็ต้องรอดูแล้วค่ะว่าโค้ชจะจัดสรรยังไง ในส่วนของน้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศ แม้ว่าจะมีรายชื่อติดในการเข้าแคมป์ทีมชาติในปีนี้ก็จริงค่ะ แต่ว่าน้องเฟิร์นอาจจะไม่มีรายชื่อในสนาม VNL ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะมีการแข่งรายการวอลเลย์บอล U21 ชิงแชมป์โลก เพราะฉะนั้นปีนี้ถ้ารายชื่อนักกีฬาออกมาและเป็น line up เดิมๆ ก็ไม่น่าจะต้องไปวิตกกังวลหรือว่าไม่พออกพอใจอะไรนะคะ เพราะว่า VNL ปีนี้ค่อนข้างสำคัญค่ะ เพราะว่ามันมีการตกชั้นนั่นเอง และถ้าตกชั้นแล้วนี่โอกาสที่จะได้กลับมาเล่นค่อนข้างยากมากค่ะ และรายการนี้ก็เป็นรายการที่มีการสะสมแต้มคะแนนอันดับโลกด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง เช่นว่าโยกน้องโมเมกับน้องบีมไปเล่นหัวเสา แล้วให้ใครสักคนหนึ่งมาเล่นบีหลัง เอ๊ะ มันเข้าท่าหรือเปล่า ส่วนนักกีฬาคนอื่นๆที่มีชื่อในแคมป์ทีมชาติ ในส่วนของหัวเสาไม่ว่าจะเป็นน้องแคปหมู สุภาวดีพันวิไล หรือว่าน้องบีมกาญจนาศรีใสแก้ว คิดว่าน้องๆน่าจะได้รับโอกาสสอดแทรกติดทีมชาติชุดใหญ่ เช่นในรายการซีวีลีกหรือว่ารายการซีเกม คือเพื่อนๆก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะคะ แต่ว่าขอแค่อย่างเดียวแล้วค่ะ อย่าทับถมด้อยค่านักกีฬาคนหนึ่งคนใด ปีนี้แคมป์ทีมชาติไม่มีชื่อของน้องสองวิภาวีสีทอง ก็น่าเสียดายแล้วค่ะ เพราะว่ามีอาการบาดเจ็บใช่ไหมคะ เราก็ต้องทำใจ สำหรับคลิปนี้ก็แนะนำให้เพื่อนๆได้ถกไม่เถียงกันนะคะ <laughs> ว่าจะอะไรยังไงกับตำแหน่งหัวเสาที่จะไปเล่นในรายการ VNL หรือว่าเจ๊เล็กให้ข้อมูลไม่ครบถ้วนยังมีนักกีฬาบางคนที่ตกหล่นไป เพื่อนๆสามารถแนะนำเสริมได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ